เราจะกลับมาคุยกับคุณเอกลักษณ์หลุ่มชมแขนะครับหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงากันต่อนะครับ ถึงกรณีตามหาน้องลูกจันทร์จนกระทั่งเจอแต่ตอนนี้จากสระบุรีเล่าเมื่อตอนที่แล้วจนกระทั่งมาถึงโคราชเนี่ยก็ไปหาพยายามหาจนเกือบจะหมดหวังและทิ้งท้ายไปตรงนั้นหลังจากนั้นแล้วยังไงต่อ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลายิ่งเนิ่นนานขึ้นไปเนี่ยผู้ที่ร่วมตามหาเนี่ยจะลดน้อยถอยลง
ครับ
หมายความว่าทุกคนก็จะเริ่มกลับที่ตั้ง
ครับ
นะครับเวลาเข้ามาแล้วเขาไม่รู้จะไปไหนต่อเนี่ย
ครับ
คือให้นึกภาพเลยว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเราประชุมวางแผนกันในทีมว่าวันนี้เราจะไปตรวจสอบเบาะแสที่ไหน
ค่ะ
อืม
นั่งอ่านข้อมูลใน Facebook คอมเมนต์ต่างๆที่แฟนเพจส่งเข้ามาโทรเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างเชื่อมโยงปะติดปะต่อเป็นแผนที่ว่าโอเควันนี้เราจะไปวัดไหนชุมชนไหนไปลุยตรงไหนกัน
อืม
จนมันไม่มีอะไรแล้วไม่มีใครแจ้งมาแล้วคือมันนิ่งไม่มีใครเห็นคนร้ายแล้ว
ค่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาเอาละวันนี้จะไปไหน
ครับ
ยังงงๆอยู่จะไปไหนเพราะว่าทุกที่ที่เราคิดว่าจะไปเนี่ยคนร้ายจะไปเนี่ยเราไปหมดแล้วเข้าไปทุกปั๊มเนี่ยประกาศเด็กหายแปะเต็มทุกปั๊มแล้วคือทุกคนรู้หมดแล้วแต่ว่าไม่เจอคนร้าย
ครับ ครับ
นะครับ ก็คิดว่าโอเควันนี้เราก็ต้องไปไล่กล้องวงจรปิดแบบเอาในที่ที่มันเป็นที่พลุกพล่านที่คนน่าจะเยอะเด็กน่าจะไปขาย
อืมอืม
นะครับ วันสุดท้ายก่อนที่จะคลี่คลายเนี่ยโชคดีที่ไปเจอร้านทองกับร้านขายยา
อืม
นะครับซึ่งมีภาพกล้องวงจรปิด
อืม
มีเด็กเดินมาขายของแต่ไม่ได้ขายลูกโป่ง
อืม ครับ
ขายปลาตะเพียนสาร
อือฮึ
นี่ก็เกือบทำให้เราเพี้ยนไปอีกนะเพราะว่า
ครับ
เนื่องจากว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันฉายมาข้างหน้าถนนเป็นเวลากลางคืนเห็นภาพเด็กไม่ชัดแต่เห็นรูปร่างเด็กชัดเด็กตัวนิดเดียวเองเหมือนน้องลูกจันเลย
อืม อืม
แต่ถือปลาตะเพียนมาขาย
อืม
ข้างหน้าเขาไม่ใช่เด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้หญิง
อืม
เราก็สงสัยแล้วว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นกลุ่มแก๊งเป็นขบวนการเป็นเครือข่ายคือเอาเด็กไปส่งให้กับอีกกลุ่มนึงหรือเป็นเครือญาติกันมันมีรถซาเล้งหลายทีมหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
นะครับ ก็ทำให้เราสับสนวนอยู่ในพื้นที่จนงงเริ่มจะงงเนื่องจากข้อมูลเบาะแสมันเข้ามาแล้วมันบางอันก็ใช่บางอันก็ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ ตะเวนไปในพื้นที่นครราชสีมานะครับ ตำรวจภูธรภาค 3 ก็กระจายไปหลายอำเภอช่วยกัน
อืมอืม
นะครับจนกระทั่งเย็นก่อนวันที่เราจะเจอน้องลูกจันทร์เนี่ย ปรากฏว่าเป็นวันที่ทีมไทยเนี่ยเตะนัดชิงชนะเลิศซีเกมพอดีผมจำได้เลย
อืม กับพม่า
ฟุตบอล
ฟุตบอล
พม่า
เพราะทุกคนเริ่มกลับที่ตั้งแล้วทุกคนมาเอาแล้วทุ่มหนึ่งไปดูบอลแล้วไปอะไรแล้วเราก็เอาแล้วยังไงดี
ครับ อืมอืมอืม
มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา
อืม
บอกว่า พบเห็นเด็กคล้ายๆน้องลูกจันทร์ กับเด็กเนี่ยที่อยู่ในภาพเนี่ยเป็นเด็กตัวโตเนี่ย ขายลูกโป่งเล่อยู่ที่ฉะเชิงเทรา
อืม
แวบแรกพวกเราคุยกันเลยว่าเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้นะ
อืม
สระบุรีโคราชตัดไปฉะเชิงเทรา
โคราช
ไป
อีก
ค่ะ
ฉะเชิงเทรา
มันไม่น่าจะเป็นเส้นทางที
เป็น อีก่ว่า
คนปกติมันจะไปกัน
โอ้ก็ประมาณ200โลอีกเหมือนกันนะ
อืม
ใช่มันจะไปได้ไง
อืม
อืม
แต่ผู้แจ้งก็ยืนยันว่าคล้ายมาก
อืม
อืม
สิ่งที่เราทำได้คือ1ผู้แจ้งครับวิธีการที่เร่งด่วนที่สุดแล้วก็ไม่ให้เราไปเดินย้อนหลังคนร้ายเดินตามคนร้ายอีกก็คือให้ผู้แจ้งไปหาตำรวจบริเวณนั้น
อืม
อืม
แต่ไม่มีตำรวจอยู่เลย
อืม
นะครับเนื่องจากมันเป็นบริเวณตลาดนัดปกตินะครับคงอาจจะไม่มีตำรวจอยู่บริเวณนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
โชคดีที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรา มี พี่ตำรวจคนหนึ่งทำงานร่วมกันมานานเป็นผู้กำกับสืบสวนจังหวัดนะครับก็เลยได้มีการโทรประสานกัน
อืม อืม
เป็นการส่วนตัวว่าเนี่ยพี่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นส่งข้อมูลทางไลน์ไปให้เขาดูว่าเนี่ยมีเด็กหายตอนนี้ผู้แจ้งอยู่ในพื้นที่
อืม
สะดวกให้ข้อมูลกับตำรวจให้ตำรวจช่วยจัดตำรวจไปหาเขาเลยได้ไหม
อืม
ก็เขาก็ลงไปเลย
อืม
ก็ปรากฏว่าพอส่งรูปกลับมาเท่านั้นแหละใช่เลยเป็นน้องลูกจันทร์คนที่เรากำลังตามหา
อืม
อืมอืม
นะครับก็ตีรถจากนครราชสีมาไปที่ฉะเชิงเทรานะครับก็สรุปก็คือไปจับคนร้ายได้ที่
ครับ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
อืมฮึ
นะครับพร้อมช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
อืมแต่ตำรวจที่ไปนี่ไม่ได้จับไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
นะครับ จับไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อจับไว้แล้วเราก็คณะก็ตามไปอืม
ใครครับ จับไว้เรียบร้อยนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับด้วยความที่ผมเนี่ยได้มีโอกาสนั่งคุยกับผู้ต้องหา
ครับ
นะครับมันก็มีลักษณะของการไปตะเวนเล่ขายเนี่ยโดยที่ไปแต่ละพื้นที่โดยไม่หยุดพักเลย
ค่ะ
อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาลักพาตัวเด็กแล้วจากพระพุทธบาทก็เข้ามาที่ตัวเมืองสระบุรีพอเขาขายในร้านหมูกระทะเสร็จเนี่ยเขาดิ่งตรงขึ้นอำเภอสีคิ้วเลย
อืม ในคืนนั้นเลย
ในคืนนั้นเลย
อือหือ
อืม
นะครับใช้วิธีการว่าแหมรถเขาเนี่ยเป็นรถที่ไม่มีหลังคา
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาจึงเลือกเดินทางกลางคืน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็กลางวันเนี่ยอาศัยหลับนอนตามวัด
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่เจอเขา เขาจึงไม่เจอตำรวจทางหลวงด้วย
อืมฮึ
นะครับคนก็สงสัยว่าขับรถไปหลายจังหวัดทำไมไม่เจอตำรวจเลยไม่เจอด่านเลย
ครับ อืม
เพราะว่าเขาใช้วิธีการในการขับรถในช่วงเวลากลางคืนอย่างเดียวเลย
อืมฮึ อืมอืม
นะครับแล้วก็
เขาใช้เส้นหลักไหม
เส้นหลักเลย
อืมใช้มิตรภาพนี่เลย
วิ่งถนนมิตรภาพเลยใ
ค่ะ
นะ
อือ
ช่ครับแล้วก็
โอ้
หือ
พอหลังจากอยู่ในโคราชก็อยู่คืนเดียว
ครับ
ขายของที่ตลาดร้อยปีย่าโมเสร็จแล้วก็ลงมาที่สีคิ้วอีกนอนที่สีคิ้วที่เดิม
อืม
หลังจากนั้นก็ขึ้นเขาปักธงชัย
ค่ะ
ไปลงกบินบุรี
โอ้โหออกกับเส้นกระบินนะ
ออกเส้นกบินบุรีเลย
อือหือ
นะครับไม่ธรรมดา
มันขายดีกว่ากันหรือยังไงคือขายแบบนี้หรือว่าเป็นเหตุผลเรื่องของการหลบตำรวจหรือหลบอะไรเฉย
เหตุผล คือผมก็เนื่องจากว่า ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยติดคุกมาก่อน ดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่เรารับฟังจากเขาเนี่ยมันก็ต้องมาวิเคราะห์ด้วยว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
ครับ
อะไรเป็นเรื่องที่เขาพูดเพื่อป้องกันตัวเองแบบในทางคดีก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาเล่าบางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องน่ารับฟัง
อืม ครับ
อย่างเช่น การเดินทางกลางคืนของเขาก็มีเหตุผลเนื่องจากว่ากลางวันมันร้อนจริงๆนะครับแล้วก็
อืม รถไม่มีหลังคา
รถไม่มีหลังคาเพราะว่ารถซาเล้งเนี่ยรถพ่วงข้างเนี่ยถ้าติดหลังคาเนี่ยวิ่งแทบไม่ได้เลยมันจะต้านลมมาก
อ๋อ ฮะ ครับ
ก็เป็นเหตุเป็นผลของมันนะครับ
อืม
เวลาเขาไปขายแต่ละที่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเขาเป็นคนขายประจำเนี่ยมันขายไม่ดี
อืม
แต่ถ้าเขาไปในที่ใหม่ๆก็จะเจอลูกค้าใหม่ๆ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพอขายเสร็จจุดไหนก็ตะเวนไปอีกพื้นที่หนึ่งได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนอนที่เดิมไม่ต้องกลับมาขายที่เดิม
ครับ อืม
นะครับก็เป็นเรื่องที่มันเป็นความรู้ของเราเลยที่วันหนึ่งถ้าเรามีคนร้ายลักษณะแบบนี้อีกเนี่ยการประเมินเส้นทางคนร้ายก็จะต้องประเมินให้มันขาดให้ได้ว่าเขาอาจจะไปในพื้นที่อื่นเลยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง
อืม อืม
นะครับเรามัวแต่ตะเวนหาจากสระบุรีต้องตะเวนหาลพบุรีอยุธยา
อืม
จังหวัดใกล้ๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เขาไปไกลเกินกว่าที่เราจะคิดไว้แล้วก็
ครับ
ไปด้วยเนี่ยไอ้พาหนะของเขาเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
โอ้
คราวนี้สิ่งสำคัญเลยเนี่ยตัวคนร้ายเองบอกอ้างว่าเขาไม่ได้ลักพาตัวเด็ก
อืม
แต่เด็กตามเขาไปเอง
อืม
นะครับแล้วก็ การที่เด็กไปเดินขายลูกโป่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บังคับเด็กแต่เป็นการที่เด็กเนี่ยอยากจะวิ่งไปขาย
อืม
กับเด็กตัวโตซึ่งเขาอ้างว่าเป็นลูก
อืม
นะครับนี่มันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ข้อกฎหมายเนี่ยมันไปไม่ถึงเขานะครับกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องมีการ ล่อลวงนำพาชักจูงบังคับ
ครับ
นะครับในกรณีการไปขายเล่ขายลูกโป่งเนี่ยมันเป็นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ
ครับ
แต่สภาพเนี่ยมันไม่มีการบังคับ
อืม
เนื่องจากว่าเด็กบอกว่าเขาไม่ถูกทำร้ายทุบตี
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นการที่เด็กยินยอมไปด้วยตัวเอง
อืม ครับ
มันก็เลยพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็เลยตั้งข้อหาได้แต่ว่าเป็นเรื่องการพรากเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี
ครับ ครับ
นี่เป็นช่องว่างของมัน
ครับ พอจะมีเวลาเหลืออยู่สักนิดหนึ่งอยากจะถามเป็นความรู้ข้อมูลของเราสกู๊ปก่อนหน้านี้ก็คือมีอีกคนหนึ่งหายที่ปั๊มน้ำมันที่คุณแม่
น้องจีจี้
ค่ะ
น้องจีจี้
น้องจีจี้หายไปที่ปั๊มน้ำมันที่แก่งคอย
ครับ
อืม
กรณีนั้นเนี่ยยังไม่พบ แต่กรณีน้อง
ลูกจันทร์
ลูกจันเนี่ยโอเค
ลูกจันทร์
พบภายใน8วัน
พบภายใน 8 วัน
ค่ะ
อันนั้นเกือบ5ปีแล้ว
มันมีความต่างกันยังไง
คือมีปัจจัยหลายอย่างที่สองกรณีนี้มีความแตกต่างกันอย่างเช่น เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไม่ใช่เรื่องที่แพร่หลาย
อืม อืม
อยู่ในกลุ่มจำกัดนะครับการประชาสัมพันธ์ภาพเด็กหายณขณะนั้นเนี่ยใช้เว็บไซต์เป็นหลัก
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็ใช้สื่อกระแสหลักเป็นหลักเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดก็ยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้นไม่ใช่แบบเป็นเรื่องที่ทุกบ้านมีตามห้างร้านต่างๆมีอย่างปั๊มที่เกิดเหตุเนี่ยมีกล้องวงจรปิดกล้องเดียว
ครับ
ก็คือหน้าร้านสะดวกซื้อที่ฉายภาพเห็นเด็กวิ่งผ่านไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นอีกเลย
ครับ อืมฮึ
ไม่มีภาพไม่มีกล้องที่อยู่หน้าปั๊มไม่มีกล้องที่อยู่ตรงถนนที่
ไม่เห็นเลยว่าไปกับใครอะไรยังไงเลยใช่ไหมโอ้โห
ไม่เห็นเลยนะครับแล้วก็การติดตามในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราคิดแต่เพียงว่าเด็กอาจจะถูกพาออกนอกพื้นที่ไปในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการลักพาตัวเด็กจำนวนมากเลยนะครับเด็กอาจจะไปไม่ไกลจากในพื้นที่นั้นแล้วก็อยู่ในบริเวณนั้นก่อนโดยคนร้ายอาจจะมีวิธีการมีหวังผลประโยชน์เรื่องทางเพศหรือทางอื่นใดก็ตามเนี่ยมันเลยทำให้การตามหาในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเรากระจายตัวไปดักตามรถบรรทุกรถอะไรที่มันคิดว่าจะพาตัวเด็กขึ้นรถไป
อืม
อืมอืม
นะครับ ก็ แต่เคสนี้ยังไม่ทิ้งเคสนี้ยังมีกระบวนการในการติดตามอยู่ทั้งการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อ
อ่า ครับ
ทั้งการสืบสวนในทางลับเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในปั๊มในวันนั้นนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับที่ดูรายการของ
อืม
Spring News ทุกท่านนะครับว่าน้องจีจี้ยังเป็นเด็กที่เราตามหาอยู่แล้วก็หวังว่าใครที่เคยพบเห็นเด็กคนนี้ทราบเบาะแสรู้เหตุการณ์นะครับไม่ว่าจะผ่านมานานกี่ปีแล้วก็ตามเนี่ยในต่างประเทศเด็กหายไปหลายปียังตามเจอ
ครับ
อืม
อืม
นะครับบางคนเห็นเหตุการณ์ในเวลานั้นแต่ยังไม่กล้าให้ข้อมูล
อืม อืมฮึอืมฮึ
นะครับหรือรู้ระแคะระคายเรื่องอะไรมาก็ตามเนี่ยขอให้แจ้งเข้ามานะครับแจ้งเข้ามาที่มูลนิธิกระจกเงาแจ้งไปที่ตำรวจหรือแจ้งมาที่สปริงนิวก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วเราก็จะร่วมกันไปสืบข้อเท็จจริงต่อ
ครับก็ยังมีความหวังเราก็ยังจะหากันอยู่นะฮะ ยังไงก็ตามนะ เราต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณหลายภาคส่วนทางมูลนิธิกระจกเงาก็เอาจริงเอาจังนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีส่วนในการช่วยเหลือเราเพราะเขามีอำนาจนะเราก็ ลอง ทำหลายๆอย่างหลายๆทางเปิดแอปแล้วก็รวมกระทั่งมีสื่ออะไรต่อมีอะไรออกมานั่นก็ ด้วยเห็นว่าอยากจะช่วยคนหายอย่างจริงจังและก็ได้ผลก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ได้ช่วย ตามหาน้องลูกจันทร์จนเจอ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะไป